เรียนไม่หยุด
ดีมากๆ
มีแนวทาง
ประทับใจ
สิ่งที่เราต้องการที่จะทำ digital marketing ครับฝึกทำเองได้ แต่ว่าบางทีพื้นฐานทางความคิดเนี่ยค่อนข้างสำคัญว่าทำไมจะต้องทำเพื่อให้ได้อะไร คอร์สนี้เนี่ยครับมันจะเกี่ยวเนื่องกับตัวพื้นฐานในความคิดจะต้องมีการวางแผนยังไงก่อนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีพื้นฐานทางด้านการตลาดเลย พอเรามาเรียนเราก็จะเห็นว่ามันมี step การคิดแต่ละโมดูลในการที่เราจะเริ่ม create โฆษณาหรือว่าทำคอนเทนต์หรือทำอะไรขึ้นมา แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องวางแผนในการทำการตลาดของธุรกิจของเรายังไง อาจารย์มีประสบการณ์ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ออกมาให้เราได้รับทราบได้รู้ไม่กักวิชา
ถ้าผมจะทำการตลาด เรารู้ว่าเราจะบริหารยังไง เราจะใช้tactic ยังไงคำว่า digital marketing เนี่ยมันทุกอย่างที่ในโลกของออนไลน์เอามาใช้ได้ หลักสูตรนี้ดีสอนให้เราคิดเป็นเหมือนว่ายน้ำเราไม่แหวกว่ายดิ้นไป แต่เรามีทิศทาง หรือเลวร้ายที่สุดเราหันหลังกลับฝั่งได้ถูกไม่เสียเงินเปล่า
ผมเรียนคอร์สฟรีมามากกว่า1,000คอร์ส คอร์สนี้คือคอร์สแรกที่ผมเสียเงินเรียน เพราะหลังจากที่ผมเห็นหลักสูตร อันแรกสุดเลยเรื่อง branding ชื่อ CMU มา ผมไม่ค่อยลังเลเท่าไหร่ละ เห็นหลักสูตร เห็นชื่ออาจารย์ อาจารย์หลายๆท่านเป็นท่านที่ผมอยากเรียนด้วย ถ้าผมต้องไปแยกเรียนท่านอาจารย์ป้องอาจารย์นัทอะไรเงี้ย ก็ต้องหลายวิชา แต่ที่นี่รวบรวมมาแล้วเป็นวิชาเดียวให้จบเลยนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่าและตัดสินใจได้ถูกมากครับ